แช่แดง สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือ ดูชุดเดิมเมื่อกี้เลย ก็คือหลังจากอัดคลิปเฮอของประจำเดือนเมษาเสร็จแล้วนะคะก็จะมาทำคลิปนี้นะคะก็คือ อยากจะให้แค่นั้นเองนะคะพอดีช่วงนี้นะคะก็ มีคนมาติดตามแอนอยู่สัก ก็จะว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะอะ <laughs> ไม่กี่คนแต่ว่าก็คือตัวนี้นะคะแอนอยากจะให้เนาะพอดี ได้มาแล้วก็ไม่ได้ใช้นั่นเองก็คืออยากจะเอามาแจกให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามแอนนะคะได้เอาไปใช้กันนะคะก็จะมา แกะให้ดูเลยนะคะสำหรับตัวแรกก็เป็นอันนี้นะคะเป็น Mistine Lady M นะคะตอนนี้ออกมานานแล้วแหละก็คือ ก็มีไว้ก็ไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาแจกให้เพื่อนๆดีกว่านะคะ Mistine Lady M V Shape นะคะ Super Powder SPF 25 PA บวกบวกนะคะ ตัวนี้ก็คือมันเป็น อะไรอ่ะ เป็นแป้ง V Shape เป็นการหักมันบอกว่า โมเลกุลเนื้อแป้งหักเหตามองศาของแสงนะคะก็คือจะทำให้ หน้าเราดู V Shape นะคะ อันนี้ที่สีที่แอนจะแจกนะคะก็เป็นสี S2 นะคะสี0ผิวกลางนั่นเองนะคะก็คือตลับก็เป็นแบบนี้นะคะขออนุญาตแกะละกันเนาะ เป็นตัว M แบบนี้นะคะ แกะออกมา ก็จะมีแผ่นอันนี้ ยังไม่ได้ใช้ก็คือจะเอามาแจกให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ อันนี้เป็นแป้งไม่ใช่ โทษค่ะเป็นลิปสติกนะคะก็คือ Mistine I Am Pink Magic Lip นะคะเป็นลิปเปลี่ยนสีนั่นเองก็จะเอามาแจกอีกเหมือนกันสำหรับเพื่อนๆนะคะก็รางวัลก็มีอยู่ รางวัลเดียว มีไม่เยอะค่ะแต่ก็ คืออยากจะให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กันเนาะ สำหรับอันนี้นะคะ สองชิ้นนี้ สองชิ้นนี้นะคะจะแจกให้เพื่อนๆนะคะสำหรับกติกาก็คือ เพียงแค่คุณกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้หรือว่าคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ ติชมหรือว่าอะไรก็ได้ที่ มีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้างปรับปรุงบ้างนะคะก็สามารถบอกใต้คลิปนี้ได้แล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ที่อยู่นะคะ ในการจัดส่ง เจ้าสองตัวนี้ไปให้ด้วยนะคะสำหรับ ระยะเวลาก็ แอนจะมาประกาศผลวันที่10ละกันนะคะก็คือเพื่อที่จะไม่ให้มันยาววันนี้วันที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 8 วันนะคะก็ ตอบมาได้เลยข้างล่างนี้นะคะสำหรับคนที่อยากได้นะคะสำหรับของรางวัลที่แอนจะจัดส่งให้ก็น่าจะประมาณ ช่วงหลังสงกรานต์นะคะเพราะว่า มันก็ติดขัดเรื่องของไปรษณีย์นะคะ ไปละค่ะบ๊ายบาย